ติครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งรถ6ล้อ NKR ครับ รถใส่งานได้ปกติ นี่เดี๋ยวแล่นไปเบิ่งเดี๋ยวไปท้ายเบิ่งหมอง ดีๆครับ เอกสาร เล่มทะเบียนชุดโอนครบ ผู้ใดหาอยู่ครับ NKR ฟืนไฟครบหมดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งรอบๆคันครับผม จากแรงตัวนี้ NKR 110 แรง คอกเล็ก
ปลาชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปลาชมรถนะครับเด้อ
พื้นเล็กด้วยนี่
เล็กครับคอกกับเล็กแข็งแรงครับ
พื้นเล็กคอกเล็กแข็งแรง รถพร้อมใช้งาน
ผมใช้งานแห้งเลยครับพร้อมมากเลย เบิ้งนี่ครับ
มาเบิ่ง
ช่วงล่างได้ช่วงล่างไงครับ
6น็อต
ครับผม
ช่วงล่าง6น็อตครับ
ครับสโลว์แบดฟอร์ดหูกระต่ายครับ
โอ้สโลแบดฟอร์ด
หูกระต่าย
หูกระต่ายที่เขาเอิ้น
ครับ
ห้วยขึ้นบ่ได้ต้นไม้ต้นนี้
ขึ้นบ่ได้แต่ต้นยอดบักพร้าว บักพร้าวล่มกับว่าเนี่ย
เออ
นี่ครับล้อหนาเรื่องครับ
คัดซี่สวย
โอ้สวยมากครับ
โอ้6น็อต
เบิดเลยครับ
เครื่องดี
เครื่อง99%
เครื่อง99%เพิ่นว่า
เปิดกระจกเด้อกระจก
กระจกใช้ได้ปกติ
ครับผม สองทาง ทะเบียนเต็ม
ทะเบียนเต็ม
ครับ
เล่มพร้อมโอน
เลี่ยมพร้อมโอน
ภาษีขาดบ่
ภาษีบ่ขาด
ภาษีบ่ขาด เบาะไหม
เบาะไม่
พาวเวอร์บ่
ธรรมดา
พวงมาลัยธรรมดาโอ้หลังคาเดิมๆเลยตัวนี้
ครับผม
นี่ยางดีครับ ได้6น็อต6น็อตนี่คือขั้นใหญ่เห็นบ่
ขั้นใหญ่ครับ
โอ้ถังน้ำมันไหมคือแน่นอนแท้ พื้นไม้ตรงไม้แต่ว่าปูเหล็ก คัดซี่ถือว่าโอเคอยู่ครับนี่ โอ้ดำบักยังดีเลยตัวนี้ไหม6น็อตครับเดิมๆ รถยาวเท่าไหร่4 เมตรเท่าไหร่
30ครับ
4 เมตร 30ครับคอกเหล็กพื้นเหล็ก มีโซ่ดึง ตรงกลางตรงหลังพร้อมเด้อครับนี่เด้อ ผู้ใดหาไว้ใส่งานครับ รถเอกสาร เล่มทะเบียนชุดโอนครบครับ ยกหัวติดเครื่องได้บ่
ติดได้ครับติดได้
เออยกหัวติดเครื่องเบิ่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 งมันเป็นจังได พื้นเหล็กเด้อครับนี่
เปิดเบาะก็ได้ครับผม
เออเอาเปิดเบาะเอายกหัวได้บ่ตัวนี้
ยกได้อยู่
เอาเปิดเบาะเอาก็ได้
ติดเลยครับ หมุนสวิตช์รถ
โอ้
เดินเครื่องที่ไหนดีโพด เดินเครื่องเร็วครับ
นี่ เครื่องบ่มีไอครับนี่
ขี่มาห่อนๆมาแต่ เนี่ย
เออ
จับบ่ได้เลยห่อนๆมาเนี่ย
เออ เครื่องบ่มีไอเด้อครับนี่เด้อ
เครื่องก็ยังว่า99%
เกียร์ดี
ครับขี่มาตลาดเช็คไฟในสตึกห่อนๆนี่
เออเออเออ
ไปบ่ได้ครับ
เออ บ่มีไอครับบ่มีไอ
เครื่องดี
ดับสวิตช์บ่นี่
ดับอยู่ใต้เบาะครับ
โอ้ เครื่องดีเครื่องดี
เครื่อง99%ยังวะ
ผู้ใดหาใส่งานเด้อครับเด้อ
ครับผม
นี่ NKR 110 ราคา
113,000 บาทต่อรอง
113,000 บาทเด้อครับเด้อ ผู้ใดหาใส่งานครับกิ้งก้างเข้ามาได้ครับ NKR 110 แรง
ลืมให้เบิ่งอันนี้ครับนี่เบิ่งนี่
เครื่องดีเกียร์ดี
ครับมี slow ครับนี่คือ slow อันนี้เป็นเร็ว
เออ นี่สโล
ซา
อ๋อดึงสุดนี่คือสะ
ซาครับแต่ว่าเขาวิ่งรถเปล่านี่วิ่งธรรมดานี่
กดได้
ปลดลง
อ๋อโดย ไม่ต้องอยู่รถ
ครับผม นี่เบิ่งนี่
มือหมุนกระจกใส่ได้ปกติครับนี่
ดีครับ ทุกครั้งรถล็อกได้
เออรถล็อกได้
ครับผมสวย
ถือว่าโอเคเลยครับนี่เด้อ นี่คือมืดนะ
ราคาคุ้มแห้งครับ
ราคาอีแตน
ครับ
ถือก็อีแตนไหม อีแตน 200,000
ครับ
นี่ครับรถหกล้อราคาอีแตนครับ
เบรกถ้าได้ย่ำแม้แต่ครั้งเดียว ไม่เอาตังค์
ไม่เอาตังค์
ครับ
โอ้เบรกหัวสักเลย
แตะตึบติดตับเลยครับ
โอ้เบรกดีเกียร์ดี เครื่องก็ดีครับ เอาไปใส่งานได้เลยเป็นช่วงล่างเดิมเนาะ
เป็นช่วงล่างก็ใหญ่แล้วครับบ่เดิมแต่ส่วนเดิมเป็น6น็อตเป็น5น็อตธรรมดา
เออเดิมเป็นหาน็อตอันนี้เป็น6น็อตแล้ว
6น็อตแล้วครับใหญ่คันสิว่า F ก็เว้าบ่ได้เต็มปาก
เออ
ครับผม
เขาเอิ้นว่า6น็อต แต่บ่ทันเป็น F
ก็บางคนก็เอิ้น F ครับ
บางคนก็เอิ้น F แล้วแต่สิเอิ้น
เดี๋ยวจะเอิ้นแต่เป็นช่วงล่างใหญ่แล้ว
NKR เขาเอิ้นหัวหยังก่อนหัวปิ๊บดิ
หัวปิ๊บครับหัวปิ๊บ
นี่ครับ NKR หัวปิ๊บเด้อครับผู้ใดสนใจหารถหกล้อไว้ใส่งานขนไม้ขนฟืนนะครับเด้อ เข้าหัวเข้าสวนบ่ต้องไปซื้อแพง ลดราคานี่ เอกสารชุดโอนครบ บ่ต้องย่านว่าบ่มีเอกสาร
ครับ
113,000 บาท
ครับ
ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้ครับผม
ต่อรองได้เด้อครับเด้อต่อรองได้
โอนได้ทั่วประเทศ
โอนได้ทั่วประเทศ
ที่ช่วงล่างใหญ่มาเบิ่งตรงนี้ครับที่ว่ามันใหญ่นี่มันเป็น
สิให้ส่งพร้อมกะมาคุยกัน
ครับมันเขียนตัว F ไว้นี่เห็นบ่ครับเฮ็ดนั่นไหม
อ๋อเฮด
ครับผม
อ๋อช่วงล่างไง
ครับผม คัสซี่นี่สวยครับเบิ่งคัสซี่สวยแล้วก็
กะซี่งามเด้อครับเดิน
ดามนี่แข็งแรงครับ
อ๋อไต่หลังเลย
ครับผม
ทาบหลังให้พร้อม
ครับผม
บ่แม่นนิ้วหนึงหมดดินั่น
นานิ้วครับนานิ้ว
แม่ไต่หลังนิ้วหนึงเลย
ได้ออกแบบเบื้องว่าช่วยนี่ดีครับคัสซี่บ่มีบิดเพราะว่ามีตัวนี้ช่วย
นี่
เวลานักกดตัวนี้ก็ช่วย
มีตัวรับแหนบ
ครับตัวรับมันเนี่ย
โอ้นี่แหละ
แหนบเสริมแล้ว
แหนบเสริมเรียบร้อย
ครับผม
นี่แล้วสโลนี่แหละมันคัก
ขึ้นบ่ได้แต่ ต้นไม้
โก้กะเพรา
ครับ
<laughs> โก้กะเพราลงมือขึ้นได้
เรามาชมทั้งไปครับที่
<laughs> นี่มาเบิ่งคัดซี่
ต้อง
นี่ก็ถือว่าโอเคได้ครับนี่
กับไปนี่เลยป้านี่ครับ สวยแห้งคัสซี่สวยแห้ง
นี่
เห็นบ่ครับสวยบ่มีบวมเลย
เห็น คัดซี่ก็โอเคครับโอเค
นี่เบิ่งหมองนี้ครับนี่มุดยำมุดยังอยู่เห็นบ่ครับ
หมุดก็ยังอยู่เหมือด
ครับสวยถือว่าสวยเลยล่ะ
ถือว่าโอเคเลย
ครับ
นี่ เบิ่งจ้าๆเลย
ครับ
หมุดเดิมก็ยัง
หมุดเดิมยังหมดครับ
ผู้ใดหาไว้ใส่งานเด้อครับเด้อ
ครับบ่มีแหกตากันแล้วกันคันนี้
NKR
ครับ
110แรง
เปิดท้ายเบิ่งบ่
เอาเปิดท้าย นี่ฝาท้ายเปิดได้ครับนี่ เป็นบานพับ ฟืบเอาไปเข็นมันเข็นอ้อยเด้อครับเด้อ
โซ่
ราคาบ่แพง
เห็นโซ่บ่ครับใส่
มีโซ่พร้อมโซ่2เส้นเหมือนตัวนี้
ครับ
โอ้มีฉากไงตัวนี้ไหม
ฉากไงครับ พร้อมบรรทุก
ฉาก3-4ตัวเหมือนตัวนี้
หัวท้ายกลาง
โอ้หัวถ่ายกลาง
สี่ครับ
กลางสอง
ใช่
โอ้ฉากงามครับฉากงามฉากใหญ่เลยเลยนี่
แมนครับ แข็งแรงแต่โซฮักที่จะพอแห้งแล้ว
เออ ผู้ใดหาไว้ใส่งานเด้อครับเด้อ
ตัวนี้นี่เข้ามาในครับ
เหล็กกาวาไนเอ็ดขอกไม่เลยเหล็กไม่เลย
แมน ออกไม่ ไม่ครับแต่ขอกเบิดหมื่นกว่าบาท
โอ้ ตะขอกก็เป็นหมื่นเหรอ
ครับแต่ขอกเฮ็ดเบิดหมื่นกว่าบาท
4 เมตร 30ครับอ่ะผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาได้ครับ
กวก2 เมตร
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำหรือว่าผู้ใดมีรถอยู่บ้านจอดบ่ได้ใส่อยากซื้ออยากขายครับทักมาได้
ครับผม
เดี๋ยวไป เบิ่งไปชมให้ฮ้อนหมอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ